สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ แบบเสมือนจริงนะครับ เป็นการเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศที่ เหมือนกับว่าเราเนี่ยครับได้เดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูพิพิธภัณฑ์ กองทัพอากาศแบบเหมือนจริงนะฮะสำหรับคนที่นะครับ ไม่มีเวลานะครับ ก็ให้มาเดินดูพิพิธภัณฑ์แบบเสมือนจริงนะครับ ส่วนคนที่มีเวลานะครับ ก็อยากจะให้ไปดูของจริงกันนะครับ ส่วนวิธีการไปนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เนี่ยครับมีอะไรจัดแสดงอยู่บ้างนะครับ คลิปนี้ผมเคยให้ นำเสนอไว้แล้วนะครับ ในหัวข้อที่เรียกว่า ไปดูเครื่องบินรบของประเทศไทยกันนะครับ ว่ามีเครื่องบินรบอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไปทางด้านขวามือนะครับ ตัว i ข้างบนนะครับ หรือดูที่คอมเมนต์นะครับว่า ลิงก์ เครื่องบินรบกองทัพไทยนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศไทยนะครับ แบบเสมือนจริงนะครับ เขาทำ virtual ไว้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับเลยอยากจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ วิธีการนะครับก็คือพิมพ์เข้าไปเลยครับพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ นะ และการบินแห่งชาติอย่างนี้ครับพิมพ์เข้าไปเลยที่ Google นะครับ แล้วก็ที่ลิงก์แรกนี้ครับที่เขียนว่า Royal Thai Air Force เนี่ยครับเราก็พิมพ์เข้าไปแบบคลิก New Tab ไปขึ้นมานะครับ นะ ก็จะขึ้นข้อมูลมาว่ามีพิพิธภัณฑ์เปิดวันที่อะไรที่อะไรข้อมูลเหล่านี้ผมก็เคยให้ข้อมูลกับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่คำว่านิทรรศการตรงข้างบนเนี่ยครับแล้วก็ คลิกตรงคำว่าผัง การจัดแสดงนะครับ รายละเอียดส่วนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูเอาเองในเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์นะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผม เลื่อนมาก่อน <laughs> ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ผมเคยมาแสดงเคยมาอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วว่า ตรงบริเวณไหนมีอาคารอะไรบ้างในข้อมูล ที่พิพิธภัณฑ์เคยให้ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วสำหรับคนที่ อยากจะรู้จะไปดูของจริงนะครับ ก็ตาม ผังก็ เอาข้อมูลเหล่านี้ไปดูร่วม ด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาอย่างเรานะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลานะฮะเราก็เลื่อนมาข้างล่างนะฮะนี่ครับนี่เลยนะฮะผังนะข้างล่างนี้ให้เรากด accept ยอมรับพวกตระกูลคุกกี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็พวกอะไรพวกนี้จากนั้นเนี่ยมันจะมี virtual ตรงนี้ขึ้นมาให้นะให้โอ้โหเสียมาเลยนะแล้วให้เรากดคำว่า full screen เลยครับปึ้ม นะครับ โอ้โหมาแล้วนะเสียงมาแล้วเราจะไปเดินดูกันนะครับเนี่ยครับเราสามารถคลิกเมาส์นะครับแล้วก็ลากขึ้นลากลงอย่างนี้นะโอ้โหเหมือน Google เลยนะเหมือน Google เลยฮะเนี่ย เราสามารถคลิกเดินได้ด้วยนะครับว่าเราจะไปอย่างเงี้ยนะคลิกไปนะอย่างเงี้ยนะไอ้วงกลมเนี่ยเราคลิกนะมันก็จะเดินกับเราเราก็จะเดินไปนะฮะ อ๋อ โหนี่ครับเหมือนกับเรามาดูของจริงกันเลยนะฮะอยากจะเหมือนกับที่วิดีโอที่ผมนะครับ พามานะครับวันนั้นนะครับเนี่ย เข้าไปในห้องนี้ครับเนี่ย วันนั้นที่ผมพาเขามาพาเพื่อนๆมาดูนะฮะนี่เลยคือของที่ผมพาเพื่อนๆมาจำได้ไหมฮะที่ผมพามาดู เครื่องบินรบที่เขาติดลูกกระสุนกันนะฮะ พาผมเพื่อนๆมาดูเครื่องบินรบของจริงนะฮะที่เขาให้เราเดินขึ้นไปดูได้นะแต่ว่าลำนี้เขาไม่เปิดให้ดูให้เขาไปนั่งอะไรนะ เราดูนะฮะนี่นะ360 องศากันเลยนะฮะ เราไปดูข้างนอกนะเราไปดูข้างนอก เราไปดูข้างนอก ดูข้างนอกนะ ไปดูอีกห้องหนึ่ง ไปดูอีกห้องหนึ่ง ภาพนี้อาจจะไม่อัปเดตนะครับผมว่าจะไม่อัปเดตนะเพราะว่าวันนั้นที่ผมไปไม่มีเครื่องบินลำนี้อยู่นะ F-16 ได้ไม่มีมานะ แต่ก็โอเคฮะเราก็พอที่แบบดู นะ ก็ประมาณนี้เลยฮะ สุดยอดนะผมว่าเขาทำ ถ่ายรูปไว้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะผมว่า อันนี้เป็นลำที่มีของจริงอยู่นะฮะ ก็ลองมาเดินดูเดินเล่นในนี้ได้นะฮะ เห็นว่าโอ้โหมัน เหมือนเราไปเดินจริงๆเลยฮะ ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยผมว่า นะครับก็ประมาณนี้นะโอ้โหไปได้อีกหลายห้องเลยนะเนี่ย นะ ถ้าเราเห็นผม ในวิดีโอท่านก็จะเห็นว่าผมเดินทุกซอกทุกมุมจริงๆไม่ว่าภาพไหนเขาก็มีนะแล้วก็ไปดูแต่ละอาคารได้อย่างเงี้ยอาคารภายนอกอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมา โหลดแป๊บนึงนะปั๊บนี่ฮะคือที่เรามาดูอาคารภายนอกนะ เอาละครับ สูงปุ้มเนี่ย นะ ที่เราดูข้างนอกนะเหมือนเลยไหมฮะ ต้องไปมุดเองนะวันนั้นผมนั่งมุดอันนี้โอ้อันนี้เปิดด้วยอันนี้เปิดด้วยอ่ะผมไม่ยอมนะวันนั้นผมไปไม่เปิด <laughs> วันนั้นผมไปไม่เปิดนี่เปิดด้วยนะ ประมาณนี้นะครับด้วยความว่าเรานี่อัดได้ทีละ10 นาทีนะครับผมก็จะพาเที่ยวแบบคร่าวๆนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะข้างนอกซ้ายขวาด้านหลังนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะไปสัมผัสอรรถรสด้วยตัวเองนะ ก็แนะนำให้ไปด้วยตัวเองนะครับ ลงที่สถานีพิพิธภัณฑ์นะฮะ ก็จะ มาดูด้วยตัวเองได้อย่าง ครอบคลุมนะฮะใช้เวลาในการดูสัก 2-3 ชั่วโมงนะผมว่าจะครอบคลุมทุกพื้นที่นะลำที่ผมไม่เห็นนะวันนั้น นะวันนั้นผมทำไมผมไม่เห็นลำนี้วันนั้นผมไม่เห็นลำนี้ผมไม่ได้เดินด้านหลังหรอ ผมว่าผมเดินครบแล้วนะ ลำนี้ไม่เปิดวันนี้ไม่เปิดให้ขึ้นนะ ลำนี้เปิดให้ขึ้นนะ ผมว่าผมเดินครบแล้วนะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะไปอีกรอบ <laughs> ผมชอบมากเลยกับการดูเครื่องบินเนี่ยผมว่าผมจะไปเดินอีกสักรอบนึงนะ ไปเดินดูอีกสักรอบ แล้วไฮไลท์ของเขานะไฮไลท์ของเขาก็คืออยู่ที่ การที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลำ virtual นะ virtual ทดลองขับ เครื่องบินนะเราก็สามารถเป็นทดลองขับเครื่องบินได้นะอาจจะไม่ใช่เกมนะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คืออาจจะไม่ใช่เกมแต่ว่า มันก็ ใช้ได้เลยแหละผมว่ามันก็ใช้ได้เลยโอ้นี่เขามี คลิกแล้วขึ้นได้ดูด้วยได้ด้วยนะ เนี่ยตรงลานตรงนี้มันจะมีลานvirtual อยู่นะ virtual เนี่ย นี่ฮะเป็นห้อง virtual เนี่ยที่ผมบอกนะเนี่ยห้องนี้เขาเปิดให้เราเข้าเปล่า ไม่ให้เข้า <laughs> เขาไม่ได้ถ่ายรูปไป เขาไม่ได้ถ่ายรูปไปนะก็ประมาณนี้นะโอเคก็น่าจะประมาณนี้เราก็จะพยายามพาไปนะเนี่ยอาคารภายนอกอาคาร4อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมี นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาก็จะโหลดขึ้นมาให้นะ เนี่ยเขาจะโหลดขึ้นมาให้เนี่ยผมไปทุกอาคารมาแล้วนะ แต่ผมก็ยังอยากจะไปอีกนะผมว่านะ โดยเฉพาะไอ้เครื่องบินตรงนั้นนี่ทำไมวันนั้นผมไม่เห็นโบอิ้งข้างหลังแต่โบอิ้งเขาไม่ให้เราขึ้นไปนะ เนี่ยตอนอันนี้เขาก็ไปถ่ายมาแล้วนะ อันนี้ก็ไม่มีฮะวันนั้นไปไม่มี อันนี้อันก็ไม่มีอันก็มีฮะ นี่อย่างหัวเครื่องบินตรงนี้นี่ก็ไม่มีฮะอันนี้อาจจะเป็นภาพที่เขาถ่ายไว้นานพอสมควรนะผมว่านะแต่ว่าก็โอเคนะ เนี่ยอย่างไอ้นี่ตรงนี้มีตรงนี้ก็ไม่มีแต่ว่าไม่มีเก้าอี้มาให้นั่ง นะก็ประมาณนี้ฮะเขาอยากให้ไปลองดูลองชมกันนะฮะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าเดินทางลำบากหรือ การเดินทางไม่สะดวกนะอยู่ต่างจังหวัดผมต้องเข้ากรุงมาขนาดไกลฮะก็ให้มาดูที่อันนี้ได้นี่ร้านนี้ผมก็ไปดาวแล้วที่เราพาไปดูเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ฮะเดี๋ยวเราให้ดู เฮลิคอปเตอร์บางลำถูกเปลี่ยนออกไปนะ ใช่ฮะตรงนี้เนี่ยหายไป2ลำนะของใหม่พอมีมาใหม่2ลำแสดงว่าเขาก็เปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์ให้อยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่เป็นลำเดิมๆนะ รู้สึกว่าเขาก็เปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์อยู่เรื่อยๆนะ อ๋อไม่ใช่ดินะลำนี้ยังอยู่นะเนี่ยลำนี้ ลำนี้ที่เราไปปีนมาใช่ไหม น่าจะใช่ลำนี้ ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นลำนี้ เราไปปีนมา เขาเปิดให้เราที่เราเขาเปิดให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้แล้วก็เข้าไปถ่ายนะแต่เราไม่ได้เข้าไปนั่งนะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้ฮะผม ก็ขออนุญาตจบ ไลฟ์ไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับปิด ไว้ตรงนี้เลยครับภาพสวยๆ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ